อีซูซุ ออลนิว เกียร์ห้า speed เอ เจ็ดห้าศูนย์ อ่าแผ่นเหล็ก แผ่นเหล็กชั้นนี้ ชั้นนี้นะชั้นบนไม่ใช่ชั้นล่างนะไม่ใช่ชั้นล่างชั้นบน ชั้นบนเนี่ย ดีแม็ก ออลนิว เจ็ด เอ เจ็ดห้าศูนย์ แผ่นเหล็ก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แผ่นเหล็กหก อันนี้แผ่นแหวนสปริง อันนี้ snap ring เป็นล็อก อันนี้ตัวกด